สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นแบบ wifi นะครับ เป็นแบบ wireless นะครับ เวลาเราใช้งานมือถือใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเล่นเน็ตเนี่ย เราต้องสมัครเน็ตหรือว่าเชื่อมต่อ wifi อย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ เวลาจะเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะใช้การเสียบสายแลนแล้วก็ใช้การเชื่อมต่อแบบ wifi แต่วันนี้ผมจะสอนการเชื่อมต่อแบบ wifi นะครับ เพราะว่ามันสะดวกดีนะครับ โอเคครับ เรามาดูนะครับ ถ้าเราจะเชื่อมต่อ wifi นะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาที่ตรงนี้นะครับ เห็นตรงข้างล่างไหมครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโลกครับ ตรงนี้ครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ ตัวเนี่ยครับ ตัวโน้ตบุ๊กของเราก็จะค้นหา wifi แล้วก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นชื่อ wifi ที่มันค้นหาเจอนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปที่ wifi นะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่า connect ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะให้มัน connect อัตโนมัติ คือการเชื่อมต่ออัตโนมัติครับ เราอยากให้มันเชื่อมต่อเองอัตโนมัติครั้งหน้านะครับ ให้เรากดติ๊กตรงนี้ไว้ครับ จากนั้นก็กดปุ่ม connect นะครับ เนี่ยมันจะ connect ให้เราเสร็จแล้วนะครับ แต่ผมจะลอง disconnect ก็คือยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้มันจะเชื่อมต่อให้เนี่ยนะครับ เนี่ย มันจะขึ้นว่า connecting นะ มันจะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติให้เรานะครับ เสร็จแล้วครับ ก็กดตรงหน้าจอว่างๆออกไปได้เลยครับ กดทิ้งตรงว่างๆนะครับ แบบนี้ ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์รูปโลกใหม่นะครับ มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ wifi นะครับ แล้วก็เวลาเราเมาส์มาชี้เนี่ย มันก็จะขึ้นชื่อ wifi ที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เล่นเน็ตได้แล้วนะครับ ลอง test เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็เข้า YouTube ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเล่นเน็ตได้แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ